มีคนบอกว่า พี่บุ๋มวันนี้มีคนถามบุ๋มบอกว่าบุ๋ม กินยาลดน้ำหนักหรือเปล่ายาลดน้ำหนักบุ๋มไม่กินนะคะบุ๋มไม่กินยาลดน้ำหนักแต่แบบ คือแค่บางคือหมายถึงว่า เราจะผอมลงได้ มันก็ต้องมีอยู่ไม่กี่เคล็ดลับนะคะหนึ่งก็คือการออกกำลังกายสำคัญ อย่างบุ๋มเล่นเวทด้วยก็ต้องมีโยคะมาช่วยเพื่อให้มันยืดด้วยนะคะแล้วก็เราใส่ส้นสูงก็จะช่วยได้เยอะเลยอย่างที่สองคือการควบคุมอาหารนะคะการควบคุมอาหารนี่สำคัญมากเพียงแต่ว่ายังไงก็ต้องมีออกกำลังกายร่วมด้วยคือถ้าเราเอาแต่ควบคุมอาหารเนี่ยแต่ไม่ออกกำลังกายน้ำหนักมันจะแค่คงที่คือไม่อ้วนขึ้นแต่มันก็ไม่ลด นะอันนี้คือหลักสองอย่างของธรรมชาติเลยแต่เพียงแต่ว่าถ้าบางมื้อถ้ามันมีคือถามว่ามีตัวช่วยไหมคือตอนนี้ผมใช้ไฟทินี่ไฟทินี่เนี่ยคืออะไรก็ดูเองแล้วกันคุณไปกดหาเลยนะไฟทินี่ คือบุ๋มชอบตรงที่มันไม่ทำให้ท้องเสีย แต่มันทำให้ระบายท้องได้ดีมากแล้วก็มีกากอาหารดีมากแล้วก็ลดการบวมของตัวด้วย ก็คือจะใช้ดักณตอนนี้น้ำหนักบุ๋มลงมาเรื่อยๆซึ่งบุ๋ม happy มากแล้วก็ไม่ได้แบบเครียดอะไรมากสำหรับบางมื้อที่พอกินได้คือหมายถึงว่าบางมื้อที่เราต้องกินจริงๆมีงานปาร์ตี้อย่างพวกนี้ สองมื้อใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีไฟทินี่ช่วยแต่เพียงแต่ยังไงเน้นนะคะต้องออกกำลังกายช่วยด้วยค่ะนี่คือหลักความจริงถ้า อาหารเสริมยี่ห้อไหนบอกว่าเอ้ยกินโดยไม่ต้องออกกำลังกายนอนเฉยๆก็ผอม ไม่มีอ่ะไม่มีในโลกนี้หรอก อันตรายอย่างนั้นอันตรายคืออาจจะใส่สารอาหารบางอย่างต้องดูแลอย่างเป็นธรรมชาติอันนี้สำคัญที่สุดนะคะแต่ถ้าเกิดมันคืออะไรก็ไปถามเอาเองไปเสิร์ชหาเอาเองไม่ได้เน้นขายของแต่บอกความจริงว่ากินตัวไหน ลงกิโลแล้ว9กิโลแล้วค่ะจากวันที่ทำกับ Woody 60 Day Challenge อันนั้นก็60วัน8กิโลแล้วก็ลดต่อเนื่องมาเป็น9กิโลแล้วค่ะตอนนี้ก็เห็นหน้าเนี่ยเหนียง เห็นกันชัดๆค่อยๆลงอย่างธรรมชาติค่อยๆลงอย่างมีความสุข แล้วก็ ให้ร่างกายแข็งแรงดีที่สุดจริงๆยังไงขอบคุณด้วย Love you ทุกคน